รีวิวโยคะครั้งแรกในวันฝนตก
ได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ในวันฝนตกจริงๆ สวัสดีทุกคนวันฝนตกนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า Sama Garden อีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวตามมาดูแล้วกัน
ซึ่งเรามาที่ Sama Garden นะครับที่ไบเทคบางนานั่นเอง นี่พระแม่กายาใหญ่มากและสวยด้วย ซึ่ง session ที่เราได้จองไปคือ RootandRisewith SAMAGarden ใน session นี้จะมีทั้งโยคะจิบชาแล้วก็เวิร์กช็อปนะคะเป็นคลาสที่เช้ามาก ซึ่งเขามีเสื่อมาให้นะคะไม่ต้องเอามามีร้านนี้โกโก้อร่อยมากด้วย ที่นี่มีห้องแต่งตัวมีห้องอาบน้ำนี่เราไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ระหว่างนี้คือเดี๋ยวเราจะมาคลาสโยคะ first time เพราะว่าเราไม่เคยโยคะมาก่อนเลย ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน
ซึ่งวันนี้เรานัดกับพี่สาวคนสวยมาด้วยเออ นี่เอ้ยมา warm up เนี่ย
เราเลือกเสื่อกันแล้ว ซึ่ง อันนี้เขาจะมีที่วางของให้ด้วย เฮ้ย เห็นป่ะเป็นบีเวลซึ่งเป็นเสื่อที่เราจะซื้อแต่เราไปซื้ออีกอันหนึ่งมาไม่แต่เสื่อนี่
หายใจออกม้วนหลังคางชิดอกเขม่วหน้าท้องม้วนก้นกลับมาค่ะ option ที่สองวางศีรษะลงข้างขวา หายใจออกย่อเข่าก้มพับลำตัว ทิ้งศีรษะลงไปส่งลมหายใจลึกๆยาวๆหายใจออกก้มพับลำตัวและค่อยๆยืดขาตรง ส่งกำปั้นไปที่เพดาน ยืด upper body ยืด hamstring กว้างขา ห้า โน้มตัวมาทางด้านหน้า ลดเข่าลง งอข้อศอกและลดอกลง เลี้ยวมองข้างหลังยกเท้าเข่าตรงที่กดตัวลง ไปที่ด้านหลังที่ high dog อีกนิดนึงนะ โอเค สะโพกขวาลงค้างก่อนค้างก่อนเดี๋ยวช่วย หายใจเข้านะคะ สี่ สาม สองและหนึ่งค่อยๆคลายลดตัวลงลดมือลงนะคะศีรษะตะแคงข้างได้นะคะ
ส่วนท่านี้เป็นท่าที่แบบไม่ชอบมากในตอนที่ทำแบบ stretching ในแอป ซึ่งมันเป็นท่าที่แบบ posture เราไม่รู้ว่ามันถูกต้องไหมอะแต่พอวันนี้ได้คุณครูมาช่วยสอนเราช่วยจัดแจงท่า ก็รู้สึกดีขึ้นกับท่านี้นะ ส่วนท่าเนี้คือชอบมากไม่เคยทำมาก่อน ครบจบหนึ่งชั่วโมง
เฮ้ยสุดยอดคือคือเราไม่คิดว่ามันจะมีท่าที่คุ้นเคยเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นท่าที่ยากมากตอนที่เราเล่นใช่ไหมแล้วพอได้ได้ครูมาช่วย train ให้อ่ะคือรู้สึกเออดีมันมันเฮ้ยอันนี้คือถูกต้องหรือยังนะอะไรเงี้ยมันช่วยแบบว่าทำให้ ร่างกายมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปที่นี่กันดีกว่า จบไปแล้วสำหรับคลาสโยคะและจิบชาอย่างนี้เป็นชาลิ้นจี่นะคะ แล้วก็เป็นคุกกี้คุกกี้เลมอนคุกกี้ชาเลมอนด้วย
จริงๆที่ Sama Garden ยังมีเวิร์กช็อปอีกมากมายนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ให้เลือกหลากหลายมาก นี่ต้นมะข้าวมาแกงลิงก็ถ้าใครสนใจก็มาได้ที่ Sama Garden ส่วนวันนี้คือคลาสโยคะครั้งแรกของเราคือ happy มาก เดี๋ยวขอตัวไปเดินเล่นในสวนก่อนนะ บ๊ายบาย